ใส่เสื้อ I'm Noob โอโอใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอมันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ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  เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ วันนี้อยากเจอตัวนี้นะครับ เจ้า Los Tralaleritos เจ้าตัวนี้ที่เป็นร่างนี้ร่างผู้หญิง เป็น secret เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เดี๋ยวค่อยเปิด เปิดจาก Lucky Block อันนี้ยังไม่เจอเลยนะ ขวดพริกเกลือเนี่ย ส่วน Brainrot God นะฮะ มีเจ้า Tralalero Tralala ที่เป็นออก้า อยู่ใน Lucky Block เหมือนกันกับตัวนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเทพีเสรีภาพ mythic เหลืออีก สาม ตัว ก็อยู่ใน Lucky Block เหมือนกัน นี่ สาม ตัวที่เป็น mythic นะฮะ แล้วก็ Brainrot God ได้มาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ secret ได้มาตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันแพงมากเลยนะ สามพัน Robux อ่ะ ส่วนที่เหลือก็รอ ออกมาจากตรงนี้ได้เหมือนกัน Lucky Block ซื้อก็ได้รอก็ได้ โอ้ Lucky Block mythic แบบธรรมดาไปเลย
Lucky Block.
Lucky Block ยูสเกะฝากหน่อยเร็วบ้านนายว่างเยอะมาก อ่ะ โอเคเรียบร้อย นี่คือแก๊ง Tralalero Tralala นะครับ มีครบทุกอย่างขาดตัวธรรมดาตัวเดียว Tralalero Tralala ผมว่าเดี๋ยวต้อง rebirth แล้วฝากบ้านยูสเกะนี่แหละ Lucky Block มาอีกแล้ว Brainrot God Diamond ด้วยฮะ โอ
Lucky Block.
้ Brainrot God เราขาดอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ตัวนี้เจ้าออก้านะฮะ เพราะว่า Tralalero Tralala ไปอยู่นู่นแล้วออก้าอาจจะมาแทนก็ได้ Tralalero Tralala เป็นออก้ารออีกสิบห้านาที เดี๋ยวค่อย rebirth แล้วกัน ตามเก็บก่อน ขอบใจมากยูสเกะ อ่ะ ที่ว่างเหลือๆตอนนี้ มาเลย ตัวไหนจะมาก็มาเลย ข้างบนก็ยังว่าง อันนี้คือตัว secret เมื่อวานนะฮะ เจ้าเต่านะฮะ เต่า dragon fruit
Giraffa Celeste.
จิลฟาเซเลเตร golden อีกหนึ่งนาที candy มา เรารอ secret secret ทั้งตัวเก่าตัวใหม่ และ Brainrot God ตัวที่เรายังไม่ได้ มาแล้ว candy free spin อ่ะไป spin หน่อย เผื่อได้ Tralalero Tralala Tralalero Tralala ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ โอ้ เงิน
Odin din din dun.
โอ้ โอดินดินดินดุน golden นานๆมาทีนะวันนี้ อันนี้อีกสามนาที อันนี้เปิดได้แล้วครับ mythic มา ตัวแรกคือ เราได้ไปสักตัวหรือยังได้แล้ว ได้เจ้าเสือมา โอ้ เสือแตงโม ลบทิ้งไปแล้วใช่ไหม ลบทิ้งไปแล้ว อืม อ่ะ รออีกสามนาที อันนี้เป็น Brainrot God ที่เป็น diamond อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเราซื้อตอนที่เป็น candy คือจะเป็น candy เลยเหรอ โอ้ ผมอยากได้ตัวเนี้ยออก้าตาลาเลโลตาลาล่าเนี่ย ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
Tralalero tralala.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Tralalero tralala อ๋อตัวธรรมดา secret เดี๋ยวค่อยว่ากัน secret มันแพงมากอ่ะ สามพัน Robux Brainrot God มาก่อนมา อือฮึอ่ะอันนี้เปิดได้เลย ใช่ไหม ต้องการออก้าจะออก้าเปิดมา ออก้า ออก้าตาลาเลโลตาลาลา โอ้ อ่าอีกอันหนึ่งเมื่อกี้อันนี้ ออก้า ออก้า เออเออดีมาก Orcalero Orcalala <laughs> นี่คือเจ้าออก้าที่เป็น candy ครับให้เงินสี่แสนตาลาเลโลตาลาลาที่เป็นออก้ากับ Orcalero Orcalala เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมา อ๋อเทอร์โบสามพัน ร่างปกติ โอเคครับได้เรียบร้อยอยากได้ร่างธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าร่างธรรมดาสีดำใช่ไหม น่าจะสวยอยู่สอง หนึ่ง Lucky Block Diamond นะครับ Brainrot God มา โอ้ไม่เป็นออก้า
Cocofanto elefanto.
โกโกแฟนโตเอเลฟนโต อ่ะอีกสักรอบหนึ่ง boost เซิร์ฟไป สามสิบนาที secret ยังไม่มาเลยวันนี้ mythic เปิดได้แล้วมา golden นั่นคือ นั่นคือ โอ้เออตัวนี้ยังไม่มี เจ้าซิบราซูบราซิบาซูบาซิบาลินี ให้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ราคาหนึ่งล้านเป็น golden นะฮะ อยากได้เจ้าออก้าที่เป็นร่างปกตินะครับ mythic ตัวใหม่เลยแค่เจ้านกตัวเดียวนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ Brainrot God ได้หมดแล้ว secret ขาดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่ไม่ได้อยู่ใน lucky block ด้วย อ่ะตัวนี้ออก อันนี้มา Brainrot God lucky block ออก้าในร่างปกติ จงมา เอ้ยเกือบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ออก้าในร่างปกติ ออก้าออก้า ออก้าร่างปกติ ออก้า โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ย lucky block มา mythic ไป
Lucky Block.
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้โอ้สวยมากเลยอะ ตาลาเลโลตาลาล่า ห้าตัว อืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าออก้า ออก้า โอ้ <laughs> ลบทิ้งไปเลย ออก้าเถอะ ออก้าออกาเลโลออกาลาล่ะ โอ้ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง <laughs> อะไรจะเปิดยากขนาดนั้น แค่ออก้าตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้ <sighs> ไม่เปิดแล้ว <laughs>
Cocofanto elefanto.
โกโกเฟนโตเอเลเฟนโต golden อืมเพิ่งจะมา Brainrot God ผ่านไปเกือบสิบนาที boost เซิร์ฟนะฮะสุดท้ายละสุดท้ายละสุดท้ายจริงๆ หมดแล้ว Robux โอ้โห ไม่ได้กะว่าจะมาเปิดเยอะขนาดนี้ แต่อยากได้เจ้าออก้าร่างปกติ จงมา เจ้าออก้า พอกันที โอ้โหมาแต่เสือ โอ้เจ้าหมึก golden ตัวอื่นก็มีนะทำไมไม่มาเนี่ยเจ้าหมึกมาครับ หมึก golden เจ้าหมึกก็มีเยอะแล้วนะ เจ้าหมึกมีเยอะมากอยู่บ้านเพื่อนด้วย อืมแต่เป็น golden ยังไม่มี diamond ก็น่าจะยังไม่มี อ่ะมาอยู่ตรงนี้โอเค เมื่อไหร่จะได้เจอ อีกร่างหนึ่งของลอสตาลาเลริโตส
Giraffa celeste.
จิลาฟาเซเลเตร
Los Tralaleritos.
โอ้ยลอสตาลาเลริโตสโอ้ทำไมไม่มาเป็นอีกร่างหนึ่งอ่ะ สี่ตัวแล้วเนี่ย
Los Tralaleritos.
ลอสตาลาเลริโตส
Odin din din dun.
โอ้ดิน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 เริ่มมาฮะเริ่มมา ลอสตาลาเลริโตส อืมอันนี้เปิดได้ยังเปิดได้แล้วมา mythic ขอเจ้านกที่เรายังไม่มี เออนี่แหละ thank you ครบแล้วฮะเจ้านก ตัวใหม่ขาดตัวนี้อ๋อเรามีร่างที่เป็น golden ที่เหลือก็ครบหมดแล้วขอบคุณมากเจ้านก thank you อือฮึตัวนี้ด้วยไป อือฮึครับ โอ้ mythic ไม่ถามนะว่าจะลบไหม ต้องเป็น Brainrot God ขึ้นไป
Cocofanto elefanto.
โกโกเฟนโตเอเลเฟนโต
Cocofanto elefanto.
โอ้จะมาอะไรบ่อยขนาดนั้น โอ้เจ้าเสือมาแบบนี้ด้วยเหรอนึกว่ามันเป็นแต่ lucky block มาเป็นแบบนี้ด้วยฮะอยู่ใน lucky block เหมือนกันเจ้าเสือ
Cocofanto elefanto.
มาอีกแล้ว โกโกเฟนโตเอเลเฟนโต สามสิบวิสุดท้าย secret จะมาอีกไหม สรุปได้ secret กี่ตัวนะเมื่อกี้ได้เจ้าหมึกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ ลอสตาเลริโตสโอ้โหแล้วก็เปิดอันนี้ไปหลายใบมาก โอ้ <laughs> อย่างเปลือง boost เซิร์ฟหมดจนได้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้วสามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า Member นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย